สำบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับอ้าวลมเย็นๆแล้วเนาะอยู่พลพิสัยนะครับนี่กะเตรียมรับลมหนาวได้เลยนะครับแต่ว่ามรสุมนี่กะเพิ่งออกไปเนาะเพราะว่ามันขึ้น2-3 มื้อแล้วเนาะพี่น้องแล้ววันนี้กะนี่มื้อนี้ค่อยมีแดดนะครับค่อยได้ซักผ้าตากผ้าแน่เนาะนะครับแล้วก็เอาไปที่ว่ายังถามกันมาอยู่นะครับเรื่องออมทองผ่อนทองนะครับก็เลยพามาที่ร้านห้างทองลูกชายแม่ประเทืองนะครับพี่น้องออมทองนี่ออมจังไหนผ่อนทองนี่ผ่อนจังไหนนะครับก็เลยบอกว่าเอาแล้วมาคุยกับเจ๊เกดอีกเนาะได้ให้เพื่อนเล่าให้ฟังอีกนะครับว่ามีรายละเอียดจังไหนเนี่ยเนาะเพราะว่าบางคนไทยพี่น้องเขาก็ยังบ่เข้าใจหรือว่าจะ ที่ถามมาหลายก็คือว่าบ่ได้มาเองแล้วก็จะอยากจะออมโอนมาได้บอจังซี่นะครับเนาะอยู่ที่ร้านห้างทองลูกชายแม่ประเทืองนะครับเดี๋ยวมาคุยกับเจ๊เกดนะครับสวัสดีเจ๊เกดนะครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้มีถามกันมาเยอะเลยครับเจ๊เพราะว่าสงสัยว่าเอ๊ะทำไมอยากจะออมทอง แต่ว่า ไม่ได้มาเองจะโอนมาได้ไหมหรือว่าถ้าผ่อนทองนี่ผ่อนยังไงได้ทองตอนไหนอะไรเงี้ยครับราคายังไงครับจ้า
อ๋อ ได้ ค่ะ
จ้า
อย่างกรณีออมทองกับผ่อนทองออนไลน์ก็มีนะคะ โดยการโอนเข้าบัญชีที่ร้าน
อืม อ๋อ
ที่ร้านก็จะส่งรายละเอียดให้ทางข้อความไม่ว่าจะเป็นไลน์
ครับ
ข้อความใน Facebook หรือว่าข้อความในเพจ
ครับ
แล้วแต่ลูกค้าจะสะดวกช่องทางไหน
อืมดีเลยดีเลยครับ
ค่ะ จะมีบัญชีส่งไปให้ แล้วพอลูกค้าโอนมาเราก็จะส่งรูปว่าเออเราได้รับยอดแล้วนะ
ครับ
แล้วก็ส่งบัญชีไปให้ดูว่าอ๋อเนี่ยยอดตอนนี้ยอดคงเหลือของลูกค้ามีเท่านี้เท่านี้
อืม ครับ อ๋อนี่ก็อันนี้ตัวอย่างเนาะ
ใช่ค่ะอย่างตัวนี้จะเป็นตัวอย่างลูกค้าก็จะโอนมาทีละ500
ครับ
1,000แล้วแต่ลูกค้าจะมี
อ๋อ 500 1,000ก็ได้
ใช่ค่ะร้อยเดียวก็ยังได้เลย
ไม่เอา ร้อยเดียวก็ได้เอาที่ลูกค้าสะดวกนะครับ
ใช่ค่ะ
โมเมนต์ว่าจะเทือละ500หรือพันเนาะเอาที่สะดวก100ก็ได้1,000ก็ได้อาทิตย์นี้มีเยอะ3,000ก็ได้
ใช่
อาทิตย์หน้าไม่มีก็ยังก็ได้หรือว่าพรุ่งนี้มีอีก มาโอนส่งมาได้ตลอดอ๋ออันนี้ออมเนาะ
ใช่ ค่ะ ออก
อันนี้แบบออมนะครับอ่าครับ
อย่างในกรณีผ่อนทองนะคะ
ครับ
กรณีนี้คือจะมีระยะเวลาก็คือ 4 เดือน
ครับ อ๋อเป็น4 เดือนครับ
ใช่ ล็อกราคาเลยถ้าลูกค้าชอบราคาตอนนี้ละ
ครับ
อะอย่างสมมุติหนึ่งสลึงตอนนี้7,000
เอาวันนี้เนาะประมาณนี้นะครับ
ใช่ประมาณ 7,000
7,000ก็
7,000หารสี่ลูกค้าจะจ่ายงวดละ1,750
ครับ 1,750ก็คือว่าอ๋อถ้าวันนี้มีเงิน1,750มาปุ๊บก็ผ่อนงวดแรกเลย
ภายในสี่เดือน ใช่ค่ะ
อ๋อภายใน4 เดือนเอ้าแต่ถ้าเกิดว่ามีเงินครบก่อนก็มาได้เลยมาปิดได้เลยแล้วก็รับทองเอาถ้าเกิดว่าสมมติว่าอีก4
ก็ได้ ใช่ค่ะมาปิดได้เลย
เดือนถ้าทองมันถูกหรือว่ามันแพงขึ้นอีกล่ะ แต่เราจะคุยเอาเราคุยราคาวันนี้เนาะเพราะว่าส่วนมากทองมันจะขึ้น
ราคานี้เลยค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าลูกค้าชอบแล้วค่ะ
นะ เรามั่นใจว่าราคาเมื่อนี้แหละพอดีแล้วพี่น้องสมมติว่า ทัน4 เดือนต่อไปอีกอย่างมันแพงเอา ออมไว้เอ้ยผ่อนอันนี้ผ่อนขออภัยผ่อนไว้เลยเนาะผ่อนแล้วก็ตกลงราคาวันนี้ราคาปัจจุบันนะครับพี่น้องก็เป็น
แต่ว่าลูกค้าต้องแยกให้ออกก่อนว่าจะมีสองอันนะคะอันหนึงก็คือออมทอง
อืม ครับ อ่า อ่า
อีกอันหนึงก็คือผ่อนทอง
อ่า
ลูกค้าจะบอกทางร้านก็ได้ว่าเออออมทองหรือว่าผ่อนทองต่างกันยังไงจะได้อธิบายให้ฟังแต่ส่วนมากที่ลูกค้าชอบเลยก็คือออมทองค่ะเพราะว่ามันไม่เป็นการรัดลูกค้าเกินไป
อ่า ได้ ครับ อืมเนาะเนาะ
มี100 200 5001,000 5,000 แล้วแต่ลูกค้าเลย
ครับ เอาตามที่เราสะดวกเนาะแล้วก็
ใช่ค่ะเราจะสะดวกแบบอย่างนี้
ออมไปเรื่อยๆเนาะ3-4 เดือน5 เดือนก็ได้เอาตามสะดวกแต่อืม
ใช่ ใช่ค่ะราคาก็คืออยู่ที่ลูกค้าจะเอาออก
อ่า
อย่างตอนนี้เออเห็นราคาทองยังแพงอยู่อ่ะฝากไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวราคาทองลงค่อยมาตัดออกนี้ก็ได้
อ่าอืม เออก็ดีดีดีนะครับดีถือว่า
ใช่ค่ะ อุ้ยอยากใส่เร็วๆละก็
อันนี้แบบนี้ อ่า
เอาออกเลยก็ได้
เนาะ เออหรือว่าโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับว่าสมมติ มีฝากอยู่นี่อยู่แล้วเนาะเราจะมาสอบถามก่อนราคาทองวันนี้เท่าไหร่เอออยากจะได้อันนี้ เงินเราออมสมมติเราออมไว้10,000อ้าวเราจะได้ทองเท่าไหร่หรือว่าเราต้องเพิ่มอีกเท่าไหร่
ใช่
นะครับก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ ทางเฟซของเจ๊เกตโดยตรงเนาะหรือว่าจะเป็นของเฟซทางร้านเอาเป็นของร้านดีกว่าสะดวกกว่านะครับจะเป็น
เอาเป็นของร้านก็ได้ค่ะ จะได้มีแอดมินตอบให้ทันที
อ่า จะเป็นเฟซของห้างทองลูกชายแม่ประเทืองนะครับ
ค่ะ
นี่จะเป็นที่มีเฟซเดียวเนาะ
อ่ามี Facebook มีเพจ
อ่า อ๋อเรามี Facebook มีเพจด้วยทั้งสอง
IG ก็มีค่ะ
IG ก็มีนะครับติดต่อมาได้นะครับที่ใน
ค่ะ
ทั้ง Facebook ทั้ง IG นะครับ
ช่องทางที่สะดวก ค่ะ
ของห้างทองลูกชายแม่ประเทืองนะครับอ้าวเนาะอันนี้
ฝากไว้ด้วยนะคะออมท่องผ่อนทองค่ะ
นี ออมทอง มาได้เลยนะครับนี่ร้านเราเปิดทุกวัน
เปิดทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ค่ะปิดวันอาทิตย์วันเดียว
จ้า จ้ากี่โมงคะเจ
8 โมงถึง5 โมงเย็นค่ะ
อ๋อโอ้ก็แต่เช้าถึงเย็นอยู่ครับมาได้ตลอดนะครับพี่น้องเนาะ8 โมงถึง5 โมงเย็นนะครับที่ห้างทองลูกชายแม่ประเทืองนะครับอยู่กับเยื้องๆกับบขสพลพิสัยนะครับวันนี้ขอบคุณเจ๊เกตนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่านี่ในแอบชมทองสวยๆสักหน่อย จะได้มาออม นะครับ ตา ครับ สบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยบนพิสัยบ้านเฮาครับอ้าวลมหนาวลมเย็นมาแล้วเด้อพี่น้องวันนี้ 17 ตุลาคมนะครับโอ้ยอากาศฟ้าครึมๆเนาะนี่บ่าย 2กว่านี่พี่น้อง ฟ้าครึมๆนะจ๊ะเราอยู่ที่สามแยกเวียงฟ้านะครับ นี่จะเป็นร้านรักดิจิตอลนะครับ นี่เนาะ แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ ร้านดาวเฟอร์นิเจอร์นะครับพี่น้องอยู่หัวมุมนี่แหละนะครับแล้วก็ช่วงอากาศหนาวๆแบบนี้หลายคนบอกว่าโอ้อยากได้ผ้าห่มอยากได้ผ้าปูที่นอนใหม่แล้วก็บางทีอาจจะมีชุด2ชุดแล้วบัดนี้มันจะซักจะตากมันบ่สะดวกนะครับเพราะว่ามันเริ่มครึ้มแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็เลยว่าพามาเมืองนะครับเพื่อใครสนใจอยากได้อย่างแน่นะครับเพราะว่าร้านดาวเฟอร์นิเจอร์นี่มีทุกอย่างนะครับทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะเครื่องนอนเครื่องเรือนโต๊ะเตียงตู้ โอ้สารพัดเลยเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเขามาเมืองอันนี้นะครับ นี่อ๋อมาเอาพี่เล็กมาแนะนำสินค้าหน่อยพี่เล็ก
แม่ แม่ค่ะ
<laughs> จ้า
แม่เลย
เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวขอดู อ่า มันจะมีทั้งที่นอนปิกนิกทั้ง โอ้แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็น่ารักดีเนี่ยแบบนี้เออแบบนี้ น่ารักดี เออลายการ์ตูนสวยๆนะครับ แล้วก็เป็นของโตโต้เนาะของมาตรฐานด้วยนะครับ นี่ ไม่แพงไม่แพงนะครับ ที่นอนปิกนิกอ่ะ 1.5 เมตรนะครับ แล้วก็ คูณ2 เมตรเนาะขนาด5 ฟุตโอ้ มีหมอนนำนะครับพี่น้อง หมอนอย่างดีหมอนอย่างดีอ่ะเพื่อแบบว่า โอ้อันนี้เป็นเปลเป็นเปลนี่นะครับ หลายอย่างหลายอย่างนะครับ หลายอย่าง เดี๋ยวขอเดินเข้าไปชม เดินเข้าไปชมเข้าไปดู นี่นะครับ หนูด้านในมีให้เลือกอีกตั้งหลาย โอ้ ราคามีเท่าไหร่บ้างครับพี่เล็กเอาพี่เล็กบอกข้างๆก็ได้
แม่มาออกกล้องเร็ว
อ๋อราคามี1,000 กว่าบาทมี800เนาะโอ้แต่ก็ได้เป็นชุดแบบที่นอนดีเลยนะครับเอออันนี้จะเป็นปิกนิก อันนี้จะเป็นปิกนิกแบบที่นอนปิกนิกแบบพับเก็บได้นะครับ นอนสบายสบายนอนเมืองโทรทัศน์นี่สวัสดีพี่ดาวนะคะวันนี้
จ้าสวัสดีค่ะ
มาขอชมขอชมอ๋อเอาอย่างปิกนิกพวกนี้ชุดเท่าไหร่ครับนี่
อันนี้ชุดหนึ่งรุ่นหนา650
โอ้กับแพงอ๋อรุ่นหนาจะมีรุ่นหนารุ่นบางรุ่นหนา 650
จ้า ของ จ้ารุ่นนี้1,000 กว่าของโตโต้
โอ้อันนี้สวย อ๋อนี่ของโตโต้ก็มีที่เป็นยี่ห้อก็มีเรียกว่าเป็นงานธรรมดากับ600กว่าบาทอ๋อนี่680ไม่แพง
จ้า จ้าเป็นชุด
โอ้แต่ว่าถ้าเป็นนี่แหละครับถ้าเป็นเซตนี้ล่ะโอ้สวย อ๋อนี่ราคาตามนี้
1,000 กว่าบาท
1,000 กว่าบาทเนาะ1,000 กว่าบาทราคาต่อรองได้ครับเอออ๋อนี่เป็นสีล้วนนี่สวยเดี๋ยวขอชมขอชม ขอรื้อดูหน่อยนะครับ โอ้ผืนใหญ่เลยอันนี้ เนาะ king size นะครับ king size อ๋ออันนี้1,000 กว่าบาทนี่อุ้ย แน่นๆเลยแน่นๆทรงเป็นผืนอุ่น
เริ่มหนาวแล้วเด้อ
เริ่มหนาวแล้วครับนี่แหละเริ่มพาพี่น้องมาเมืองเนี่ยเพื่ออยากได้จุดที่นอนงามๆนะครับเพราะอยู่นี่มีให้เลือกหลายนะครับ แล้วก็มีหลากหลายราคาเนาะนี่อันนี้ก็เป็นชุดมีทั้งมีหมอนข้างมีหมอน
หมอนหนุนผ้าปู
หนุน หมอนข้างผ้าปูผ้าห่มครบเลย
เช็ด ถ้าชุดนี้ก็แค่700
อ๋อถ้าอันนี้จะ 700อันนี้จะฟุตครับอันนี้เขา
700 นี่ อันนี้6 ฟุตเหมือนกัน
6 ฟุตเหมือนกันอ๋ออันนี้จะเป็น 700โอ้สีสวยสีสวยสีบัว
นี่สวย สี two-tone ด้วย
สี two-tone ด้วยอ๋อจะเป็นสองสี two-tone เออเออเออเก๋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 
ค่ะ เดี๋ยวจะลดให้หรอก
เดี๋ยวลดให้พี่ดาวบอกแล้วบอกเลยว่ามาจากเพจพลพิสัยบ้านเฮาพลลดพิเศษให้เลยนะคะ
นะ จ้า
หรือว่าจะเอาแต่ผ้าห่มก็มีป่ะครับข้างหลังนี่ขอดูขอดูเพื่ออยากได้เพื่อเขามีผ้าปูมีอย่างไรเขาอยากได้เป็นผ้าห่มอย่างเดียวก็มีนะครับ
จ้า ผ้าห่มอเนกประสงค์
<coughs> ผ้าห่มอเนกประสงค์ไปได้ทุกที่อ๋อแบบนี้ผืนเท่าไหร่ครับนี่ผืนใหญ่อุ้ยสวย
อันนี้ลายสองด้าน
เออ อ๋อจะเป็นลายสองด้านนี่นะ
ตัวใหม่
โอ้ ดีดีดี ราคาประมาณครับประมาณเท่าไหร่นี่สวยเออมีแบบให้ดู อืม
รุ่นนี้450
450มันมีเป็นผ้าห่มอย่างเดียวเหรอครับหรือว่าเป็นไอ
อันนี้ จ้า ผ้าห่มอย่างเดียว
อ๋อผ้าห่มอย่างเดียว
ผ้านี้350
อ๋อจะเล็กลงมาหน่อย
จ้า
เออเออเออ
ถ้ารุ่นเล็กนี่ก็
โอ้ยนี่ก็โอเค
280
350โอ้รุ่นเล็กกว่านี้ก็280ก็มีโอ้ยกับบ่แพงพี่น้องเออมีหลากหลายราคานะครับมาเมืองได้มาเมืองได้อ้าว ก็ถือว่าโอ้280ก็มีโอ้โอ้โอ้หลายอย่างหลายอย่างอ่ะแวะมาชมได้เนาะร้านเขาเปิดทุกมื้อป่ะครับพี่ดาว
จ้า จ้าเปิดทุกวันค่ะ
เปิดทุกวันนะครับ ตั้งแต่เช้าเลย
ปิกนิกใหญ่ก็มีเด้อ
ปิกนิกใหญ่ก็มีนะครับเพื่อแบบว่านี่ไว้รับแขกไว้แบบสำรองเนาะช่วงปีใหม่หรือช่วงเทศกาลลูกหลานกลับมาบ้านเออเขาได้นอนสบายๆนี่นะครับอ่ะแวะมาชมได้นะครับสินค้าหลากหลายเนาะที่ร้านดาวเฟอร์นิเจอร์วันนี้ขอบคุณพี่ดาวนะครับจ้าสวัสดีค่ะ
จ้า ค่ะสวัสดีค่ะ
มาได้ตลอดจ้าราคาพิเศษ สบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยบนพิสัยบ้านเฮาครับเดี๋ยวจะพาไปเมืองว่าเซเว่นอีเลฟเว่นใหม่นี่เปิดอยู่ตรงไหนนะครับบางคนก็ถามบนรู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับนี่อันนี้จากหน้าสถาน จากหน้านี่นะครับไปรษณีย์นะครับไปรษณีย์พลพิสัยนะครับพี่น้อง ตรงนี้เป็นไปรษณีย์เนาะทางพุ่นกับยอดมาจากวัดยอดแก้วนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะตรงไปนะครับตรงไปเมืองก่อนนะครับ ว่าอยู่ตรงไหน นี่ออกจากไปรษณีย์นิดเดียวนะครับ แล้วก็เป็นโรงแรมบุญทวีนะครับ โรงแรมบุญทวี อยู่นี่อะไรนี้เซเว่นนะครับเดี๋ยวจะเปิดมื้ออื่นนะครับ พี่น้องจะเปิดพรุ่งนี้นะครับ เห็นว่าเนาะ เอาหรือว่าเปิดหรือยังนี่ เออสงสัยจัดร้านกันอยู่นะครับ วันที่19นะครับ วันที่19เนาะนี่นะครับ 9ไม่มีจุดเซอร์ นี่นะครับเขากำลังจัดร้านกันอยู่นะครับ แล้วก็จะเปิดวันที่19นะครับ พี่น้อง กะบ่ไก่นะครับ นี่อยู่ตรงข้ามกับโรงแรมบุญทวีนะครับ เออ เดี๋ยวพามาดูพามาส่องเมืองมาส่องเมือง พามาส่องดูก่อน เขาจะเปิดพรุ่งนี้นะครับ จะเปิดพรุ่งนี้เนาะ เลยพามาชมผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็บ่ต้องเข้าไปถึงในเมืองนะครับ นี่ตรงนี้มีเซเว่นแล้วนะครับเซเว่นใหญ่ด้วยนะครับ มีของทุกอย่างเนาะนะครับ เปิดวันที่ 19นะครับ นี่ จะเปิดพรุ่งนี้นะครับ เปิดพรุ่งนี้แล้ว จ้า ที่จอดรถกว้างขวางนะครับพี่น้อง เอา ก็เลยพามาเลาะ เดี๋ยวเราจะผ่านไปมันก็ติดกันกับตลาดจอมนางนะครับพี่น้องนี่นะครับ เลยผ่านมาก็เลยแวะ ให้เมืองเนาะว่า อยู่ตรงใดนะครับว่าบางคนก็อยู่ตรงใด <laughs> เลยพามา <coughs> ให้ชมนะครับเดี๋ยวเลาะตลาดจอมนางนิดนึงเนาะนะครับ <coughs> อากาศเย็นอากาศเย็น ตลาดจอมนางนะครับนี่ตลาดจอมนางนะครับ ตลาดจอมนาง นี่นะครับ ของขายของ ตลาดจอมนาง นี่นะครับ เอา เมื่อหน้าก็จะแวะย่างแล้วมื้อนี้เดี๋ยวจะไปเลาะทงนาข้างนอกนะครับพี่น้อง